นี่คือฟาร์มตัวอย่างนะครับ
แม่ที่ว่าเขาเอามาปลูกมันมาปลูก
ฟาร์มตัวอย่างไส้เดือนแอฟริกันไนท์ครอเลอร์เพิ่งปลูกเพิ่งทำครับ เห็นไหมครับ ใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนละ แตกยอดเห็นเห็น ดินร่วนซุยดีครับ
มันโดนตัวน้องเจ้าใช่ไหม
มาดูกันนะครับ ทำ เล็กๆครับ เริ่มจากศูนย์ครับ อันนี้คือ
อืมอืม
กากกาแฟครับ อาหารเสริม
มันว่ามันขมแซ่บนะ
อันนี้คือ ไส้เดือน มี ยี่สิบสอง ตัวเอง ตอนนี้กำลังสั่งมาใหม่ครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ นี่คือตัวไส้เดือนครับ ตัวไส้เดือนครับ ต้องให้อาหารเสริมครับ ถึงจะดีครับ อันนี้ ดูวิธีการเลี้ยง มือใหม่ครับ มือใหม่หัดเลี้ยง ผมให้กากกาแฟเป็นอาหารเสริม เพื่อนๆน้องๆให้มาครับ อืม ประมาณนี้แหละครับ นี่คือ อันนี้ช็อกกันมดครับ ถ้ามดเยอะ วิธีทำก็ประมาณแบบนี้แหละครับ มดเยอะครับ มดเยอะ วิธีแก้ครับ ง่ายๆ เดี๋ยวอนาคตจะทำ ไปเรื่อยๆครับ ขยายเรื่อยๆ นะครับ อืม เอาไว้นะครับ ปิดไว้ เพราะไส้เดือนมันชอบมืดๆครับ อันนี้คือถุงที่ <coughs> สามารถเป็น bedding ได้แล้วนะครับ ถุงนี้นะครับ สามารถเป็น bedding ได้แล้ว
แม่คุยไหมนี่ไหมแม่
นี่คือ กล้วยไม้ครับ แล้วก็คือ ดอกไม้มงคลต่างๆครับ ที่ ผมทดลองใส่ดูครับ ปรากฏว่า แตกยอด นะครับ แตกยอดขึ้นเห็นๆนะครับ เห็นไหมครับ ไอ้ที่ใบเขียวๆนะครับ แตกยอด อันนี้ตัวเก่าครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
มันจะถามยาดิ
อืม ประมาณนี้นะครับ
ยายาแพงถูกว่า
ต่อไปเรามาดู ที่หมัก bedding ทำเริ่มต้นใหม่ไม่ต้องมีอะไรเยอะครับนี่ครับ โบกปูนเก่าๆนะครับ บ่อปูนขนาดเมตรยี่สิบนะครับ หน้ากว้างเมตรยี่สิบแล้วก็เอาน้ำ ใส่แล้วก็นี่ ใส่ได้สามถุงนะครับ ขี้วัวแห้งนะครับ นี่ผมแช่ได้หกวันละนี่เป็นวันที่เจ็ด ครับพรุ่งนี้ก็จะ ไขน้ำออกนะครับอันนี้น้ำสองนะครับ น้ำแรกจะ สีจะเข้มฮะเริ่มจางๆแล้วนะครับ อันนี้ก็ได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไขน้ำออก แล้วก็ไป เอาไปวางไว้ นะครับ แล้วก็เอาตัวใหม่มาแช่ ทำไปเรื่อยๆครับทำไปครับ ก็ จบ คลิปแรก สำหรับการทำเบดดิ้ง ง่ายๆครับบานๆ